Hatchback ห้าประตูราคาสวยหรูประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าประหยัดทั้งน้ำมันต้อง HONDA Jazz คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะนำเสนอรถ HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว S เกียร์ออโต้ปี สองพันเก้า ค่ะท่านผู้ชมสีเทานะคะอ่า รุ่นนี้นะคะก่อนหน้านี้จะรีวิวไปราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ไม่ใช่ราคานั้นนะคะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวพาชมรอบๆคันก่อนนะคะ ชมขาเป็นล้อแม็กแต่งด้วยนะคะ ยางใช้ได้แบบนานๆเลยค่ะ นะคะท่านผู้ชม รถ Hatchback ห้าประตูนะคะ กว้างขวางด้วยนะคะ เดี๋ยวสายลมพาชมภายในค่ะ ข้อดีของ HONDA Jazz คือเขาจะมีช่องวางของกระจุกกระจิกนะคะนี่เกียร์ใส่ของอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เกียร์ออโต้ขับง่ายสบายใจนะคะ เกียร์ออโต้หัวเกียร์ใหม่มากนะคะท่านผู้ชม รถปี สองพันเก้า ก็จริงแต่ว่ารถน่ะสดใหม่มากเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสายลมพาชมว่า เบาะข้างหลังพับได้แบบกว้างเลยนะคะ กว้างมาก ไม่ ไม่เก็บฝุ่นนะคะ อ่ะ ผู้ชมคะ พับได้สองชิ้นนะคะอ่ะ ขยับนิดนึงเห็นไหมคะมันจะเรียบเนี่ยค่ะผู้ชมเรียบเลยนะคะเด็ก นะคะหกสิบสี่สิบการพับเบาะนะคะ อ่ะคราวนี้เราก็เอาขึ้นได้เลย แบบเรียบอ่ะข้างนี้ เรียบเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ มันจะเรียบแบบว่าเอาข้าวของวางหรือว่าลูกหลานนอนเล่นได้สบายเลยนะคะเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นะคะท่านผู้ชมกว้าง เครื่อง ไอ วี Tech ประหยัดน้ำมัน นะท่านผู้ชม ติดสเกิร์ตข้างหลังเก๋ไก๋ นะท่านผู้ชมค่ะ อ่านะคะขาดอย่างเดียวค่ะขาดแค่คนขับ นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่นะคะท่านผู้ชม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยสามสิบสี่ กิโลนะคะ น้อยมากนะคะ ใส่ลมสตาร์ท เย็น เย็นนะคะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ แอร์เย็นฉ่ำเนี่ยถ้าถ่ายทอดความเย็นได้ก็จะรู้ว่าอ๋อเย็นสบายนะคะ อ่าเดี๋ยวสายลมพาดูห้องเครื่องนะคะท่านผู้ชม ห้องเครื่องเรานะคะ ชมค่ะอ่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมัน สิบหกจุดห้า กิโลลิตรนะคะท่านผู้ชม เครื่อง Honda i-VTEC นะคะ อ่า นี่ ถ่ายหัวน็อตเดิมๆเดิมๆเลยค่ะนี่ จุดเด่นของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะท่านผู้ชม ประหยัดแบบสุดๆนะคะ กว้างขวางด้วยนะคะ รถแบบว่าใช้งานไม่หนักนะคะ ปี สองพันเก้า ก็จริงนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า S เกียร์ออโต้ ปี สองพันเก้า ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม จัดได้ล้นจัดได้เต็มนะคะ เดี๋ยวสายลมพิเศษให้แถมช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกรณีรถเสียให้ฟรี หนึ่ง ปีนะคะ รีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย